วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับ ไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox กันนะครับใน map One Piece อ่าครับ ชูรุมัมสกิฟเตอร์ ชุบเพลงดาบวงหามาแล้วโอ้ยโห เพื่อนแย่งเราไปครับไม่เป็นไรครับ ไหนระบายอารมณ์หน่อยอืม โอเคอ่า เก็บเงินก่อน เงินอยู่แถวนี้นะครับ ถ้าใครจะมาเก็บก็เก็บได้ ฮึบอืมโอ้ยเซเซยิงผิด อ่าครับเอ้ยไม่เอ้ยท้าท้าท้า จูมตูม อืม อะ มัดพงหา แตกไปหนึ่งโอ้โห ตอนนี้เราฆ่าได้หนึ่งแล้วนะครับ อะ อืมอืม อะไรหืม come on มาเลยทูม แตก โอ้โห double kill เอาครับ มา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไงไงไงฟู อ้าวตูม โอเคมา เรามาใช้หมัดกัน ดินถล่ม เวลอัพ มาแล้ว จุบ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  โอ้โหเพนก่อน อะไร อยากเจอ อืมอืมอ่าหายไปไหนแล้วอ๋อสงสัยตายแล้ว ยาวชุบดึงการลบต่อย ตูม อ่าใช้ท่า ตูมเรียบร้อยจบ ครับ ไปต่อครับ อืมทำอะไรดี โอ้อัปเกรดก่อนครับ อัปเกรด โอ้โห ได้สามเลเวล อัปเกรดการโจมตีก่อน อือหือสามเจ็ด นะครับ อือหือ ไปซื้ออาวุธดีกว่า ผมจะมาซื้ออาวุธเป็นระเบิดนะครับ ไปทางร้านนี้ ร้านซ้ายมือก็จะเป็นดาบนะครับ ผมซื้อมาแล้ว มันจะซื้อระเบิด โอ้ห้าพันมาเลย มาดูกันเขาจะเป็นยังไง โอ้แรงมาก แล้วไม่รู้มันเป็นยังไงครับ โอ้รู้สึกหัวร้อนมาก กลับไปตัวนั้นขอระบายกับพี่คนนี้หน่อย ลาก็ทู โอ้โห พี่เขาอึดมาก อ่า ขอ ขอคุยก่อน โอเค มาครับ มาต่อ ลองชิมรสหน่อยไหม รับเป็นไฟ ตูม อ๋ออืม ระเบิดตูม โอ้ยังไม่ตายชิง จบยัง บาย โอ้โห มีระเบิดแล้วดูง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย อืม อ๋อตามมาแล้ว อืม หลบหลบหลบ เอาไปกิน เยี่ยม ครับ อืม อ่าเจอเงินเก็บเงิน อืมโอเค เดี๋ยว ผมจะพาไปดูเงินนะครับ ข้างบนนี้ เออ ไม่ใช่ตึกนี้ฮะตึกนี้ครับ ตึกที่มีบันได จะมีกองเงินสมบัติอยู่ มากสุดน่าจะหนึ่งพันนะครับผมเพราะผมเคยเก็บได้หนึ่งพันแล้ว หรือไม่ก็เก้าร้อยเก้าร้อยส่วนใหญ่ มาครับอึ๊บอึ๊บนี่ อยู่บนนี้ โห วันนี้ได้น้อยมากได้แค่เจ็ดร้อยเอง แต่ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ยิงข้างล่างเลย หนึ่งสอง อ่าโหต้นไม้เละเลยครับจังหวะนี้ โห ไปแล้วครับว้าวว้าวว้าว บินไปแล้วชุ่มชุ่ม พุ่งลงน้ำเลยย่า โอ้เจ็บเจ็บ ตอนแรกที่เกิดมาจะไม่เป็นไรนะครับ ถ้าลงน้ำแต่ถ้าเลเวลเยอะแบบผมเนี่ย มันก็จะเจ็บอย่างนี้แล้วก็จะตายได้ โอเคลาก่อนครับแค่นี้ละ แอะ